Get out of this smoke. Friendly canine unit incoming.
โอ้ยิงผมหน่อยเออนั่นแหละ ขึ้นสองคนเลยนะจ๊ะอุ้ยหมาหมาหมา
ก๊อปหน้าเราก็มีฝั่งขวาตรงนี้ก็มีนะตรงนี้ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่พี่ หัวแตก
แตก เขาตรงฝั่งนู้น ยู เอฟ ล่วงไปหนึ่ง
อ๋อแล้วทำไมโดนวิ่งอย่างนั้น
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหมี
อันนี้ตีนึง
มีตัวประชิด
โอ้โหมีป้อมข้างบนอีก ข้างบนเยอะ
หายตัวอยู่ข้างหน้าพี่
วงแม่งบีบน่าเกลียดมาก นูนอยู่ตรงสลิงข้ามมาแล้วพี่ ปืนกลปืนกลปืนกลข้ามสลิงมาพี่หน้าพี่เลย
Chip terminal is almost ready.
ไหนอะ นี่มองไม่เห็น
ให้มันอยู่อีกฝั่งนึงมันอยู่อีกฝั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกฝั่งพี่มีตัวมีมีตัวนั่งสลิงมาด้วย
สวยครับ
The last revived flight will arrive in one minute.
ยังโดนอยู่นะพันกว่าเมตรยังโดนอยู่
อยู่ที่พี่อยู่ที่พี่
Friendly canine unit incoming.
พี่ก๊อฟออกมาก่อนพี่พี่อยู่คนเดียวขับรถมาแล้ว
อยากจะออกเหมือนกันอ่ะ
พี่ก๊อฟปล่อยตัวนั้นดาวไป
ตัวอยู่บนเขา
Only two teams left. Getting close to victory.
ยิงโดนสวยมากพี่
ล้มอยู่
หมดอยู่ข้างบนนั่นแหละ วิ่งโถมมาทางขวา
Friendly canine
ทางขวาทางขวา
สองตัวนอกวง
Watch out. Canine unit incoming.
มองไม่เห็นนะตัว
หมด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 
สวย
พอพอพออีกลำพออีกลำ
ระวังเขาลงตรงพี่อ่ะ พี่ยิงไปสาหัสแล้วพอลำนั้น
Airdrop.
ลำเหนียวแค่พี่
ข้างหลังพี่ก๊อฟ
วงแม่งก็แรง
The last revived flight will arrive.
อืม มันก็ไม่ต้องไปแล้วกันตายวงเหมือนกันให้หมดนี่แหละ
Get the dog tags.
เนี่ยพี่ผมว่านะคือเพื่อนเขาเมื่อกี้ คอแตก
แตกหนึ่ง
ไม่ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
ตรงไหนแตกครับพี่
บนหอบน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 นู้นบนนู้น วิ่งออกไปนู่น
Enemy is near.
เขาเล่นเขาเล่นครับไป
The air. Enemy down. Enemy eliminated.
Your teammate has been killed.
เอาเขาอยู่เยอะตรงนั้นอ่ะตี
ไปก๊อฟระวัง
The safe zone is collapsing.
ตรงนี้มีหน้าผม
ข้างหน้าพี่ เอาสิ เอาสิ
Only two teams left.
โผไบมา
นี่ไง
อืม ลงมาไหม ไม่ลงอ่ะไม่ลงอ่ะ
แตก
Engaging the enemies.
ผมไม่มี
Enemy eliminated.
ไม่ใช่
หายเรียบร้อย
ที่ยิงดาวไว้ตัวเนี้ย
ขอแค่ชี้
Enemy down.
โอ้โหโอ้ยจะยิงโดน
สาหัสแล้วหน้าพี่หน้าพี่ก๊อฟเลยทางขวา สวย
Airdrop has been delivered. Only two teams left. Getting close to victory.
ตึกใหญ่ เขาปาระเบิดเขาปาระเบิด
เขาไอ้นี่เขาแอร์ตาย
อืมดาวอีกดาวอีก เข้าต้องเข้า
ชั้นสองไม่มีแล้วมั้ง
นอนหมอบอยู่ เอาคุณดินนี่หว่า
หมดตี้